กัดข้างๆตูดอะดิงานงอกเลย <laughs> เออ อุ้ยดีว่า <laughs> ยังคิดถึงคำนี้นะคิดถึงที่ไปคุยกับบ้านของพี่อัญญาเนาะ <laughs> แกก็เล่าเดินเล่าไปเนาะ คนก็เดินผ่านไปผ่านมาแกก็เล่าไปโอ้บ่าวตุ้ยเอ้ยว่ะไอตอนเป็นเด็กนะว่ะ คิดถึงบ้านเราเนาะตอนนี้มันเป็นหน้าร้อนเนาะแมงหวี่มันเยอะนะครับแมงหวี่ไอ้ที่ว่าตอมหูตอมตานั่นแหละมันเยอะ คุยไปคุยมาแกเข้าเรื่องนะแกบอกโอ้ยเป็นเด็กเนาะว่ะ <laughs> มันก็ตอมฟาดเปี้ยเลยมันตายขาหลังเลย <laughs> ว่า
มาดูหัวแก๊สให้หน่อยเนี่ย
หัวแก๊ส หัวแก๊สเป็นไรหัวแก๊สหรือหัวใจเธอ เดี๋ยวมาเด้อแป๊บหนึ่งพี่กำลังหัวใจกันก่อน คนชอบใส่เสื้อแบบนี้ใช่ไหมชอบคนใส่เสื้อแบบนี้ก็น่ารักสิคะเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งไปดูแก๊สให้เขาก่อนแป๊บหนึ่ง เป็นเหมือนน้องบ่าวว่าเลยขออภัยนะครับนั่งน่าจะไม่สุภาพนะครับแต่น่ารักนะครับ <laughs> เป็นอย่างน้องบ่าวที่น้องบ่าวแต่งเพลงให้แหละ เป็นอย่างนั้นแหละ นี่แก๊สเปิดไม่ได้นะครับก็เรียกเข้าไปก็ไปแก้ปัญหาให้เมื่อกี้นี้ตอนกลางวันเพื่อนก็บอกว่าโอ้อากาศมันร้อนมาล้างแอร์ให้หน่อยนะครับ มาแก้ปัญหาเรื่องแอร์ให้หน่อยเขาว่างั้นนะครับผลสุดท้ายพอเราไปก็ยิ้มแฉ่งนะครับ เขาเป็นอย่างนั้นแหละอย่างนี้แหละนะครับเดี๋ยวก็น้ำไม่ไหลไฟไม่ติดนะครับแก๊สไม่พุ่งนะครับ <laughs> เราเข้าไปก็ไปสวนให้นะครับจัดการเรียบร้อยนะครับโอ้ยไหลลิ้วนะครับแก๊สลุกโชนนะครับ เหมือนน้องบ่าวเปิดแต่งเพลงให้นั่นแหละ พอเราเข้าไปแล้วก็ยิ้มแฉ่งอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองว่างาน งึดหลายโอ้ยยังว่าอยู่ เนาะนะครับ นั่นแหละที่เห็นน้องบ่าวแต่งเพลงให้แล้วโอ้ย คือแม่นแท้ว่ะ ขอตัวก่อนนะพี่เดี๋ยววันหลังมาทักทายใหม่ ขอบคุณทุกท่านนะคะ จากคุณปุกกี้นะครับผมครับผมนะครับผม love love นะครับผม <coughs> หยอกไปอีกหนึ่งดอกนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณปุกกี้ครับแหมให้ดอกไม้เหมือนเสือสีชมพูเลย น่ารักจุงเบยนะครับผมแก้วนะครับ เขาทำยังไงอ่ะ mini heart ก็ทำยังไง <laughs> ทำไม่เป็น ใจใหญ่หัวใจกอดกอดนั่นแน่นะครับผม แก้วนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่มาให้ผมหยอกเนาะนะครับผมมีความสุขมากๆนะครับ bye bye จุ๊บจุ๊บครับ จุ๊บจุ๊บจ้า จุ๊บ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 นะครับ ขอบพระคุณมากๆครับนะครับผมพุ่นแล้วพี่คอยมาที่ <laughs> โอ้จะถูกจะแพงก็หวานไว้ก่อนนะครับบางคนก็บอกจะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนใช่ไหมเราเอาชมพูไว้ก่อนนะครับ หัวใจสีชมพูไว้ก่อนหวานๆนะครับ คุณมาริจันทร์สวัสดีครับนะครับ ผมมังคลเสนนะครับ ขอบพระคุณครับ มังคลแสนนะครับ หัวใจกอดๆมานะครับ ผมรับประแจบอกได้นะครับผมเอาตามFC นะครับ ถ้า FC บอกว่ารับประแจผมก็จัดให้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าใครบอกว่าไม่รับก็ไม่เป็นไร ตรงนั้นไม่ได้ซีเรียสแต่ผมก็ถามเพื่อความให้เกียรตินะครับ ว่าท่านใดที่ต้องการไม่ต้องการนะครับ ผมถามแค่นั้นแหละนะครับ ไม่มีอะไรนะครับบ้านนี้ไม่มีปัญหาครับ